ตำนานนักเตะของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับออกมาวิจารณ์ 2 ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังเสมอเบรนท์ฟอร์ดนะครับสวัสดีครับอยู่กับผมหนวดลูกหนังครับ ล่าสุดครับปีเตอร์ชไมเคิลครับอดีตผู้รักษาประตูระดับตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและเจมี่เลดแนปนะครับอดีตกองกลางลิเวอร์พูลครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะมาคัสแรชฟอร์ดและอารอนวาบิสซาก้าครับ2ผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ทุ่มเทเอาซะเลยครับเอาแต่เดินเล่นจนมีส่วนทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด1-1ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดครับ โดยล่าสุดนะครับปีเตอร์ชไมเคิลครับกล่าวว่ามาตรฐานของเราเนี่ยต่ำมากถ้าคุณดูวาบิสซาก้าในจังหวะที่เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูตีเสมอนี่คือสิ่งที่ผมพูดถึงเกี่ยวกับมาตรฐานเขาเอาแต่เดินเดินแล้วก็เดินเหมือนมาจ็อกกิ้งซึ่งอีวานโทนี่เนี่ยคงจะล้ำหน้าไปแล้วถ้าเขาวิ่งมาให้ทันแผง back four และประตูนี้คงไม่เกิดขึ้นในขณะที่เลดแนปนะครับ กล่าวว่าผมคิดว่าแฟนๆแมนยูไนเต็ด คงตั้งตารอคืนนี้จริงๆหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเจอกับลิเวอร์พูล คุณคิดว่าพวกเราเนี่ยอาจจะพลิกฤดูกาลได้ แต่คืนนี้พวกเขาดูห่วยมากผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าการขาดความพยายามความมุ่งมั่น ความกระหายในชัยชนะจะเกิดขึ้นกับพวกเขาเรากำลังดูมาคัสแรชฟอร์ด และเราก็เห็นว่าเขาเนี่ยเอาแต่เดิน นี่คือพรีเมียร์ลีกนะ คุณต้องมีความพยายาม และกระหายชัยชนะในการแข่งขันให้มากกว่านี้ และพี่เพื่อนๆนะครับนะรู้สึกยังไงนะครับนะกับมาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็ วาบิซาก้านะครับลองคอมเมนต์เข้ามาได้ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับนะว่าเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์มา พอสมควรนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ แล้วก็เดินเล่นในสนามเนี่ยก็ทั่วๆไปลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ